ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับน้องๆจากกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกเองนะครับน้องๆเพราะว่าเซิร์ฟของเรานะครับเนาะเปิดเซิร์ฟเป็นวันแรกนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีนะครับน้องๆมีเยอะมากจริงๆนะครับเนาะวันนี้นะครับน้องๆพี่ก็เลยแบบว่าจะมาสอนรับเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสามารถรับของฟรีได้จากไหนบ้างนะครับเนาะเอาอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเป็นสายฟรีเข้ามาดูคลิปนี้นะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับน้องจะสอนรับของฟรีนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องใครที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆอยากได้สเก็ตบอร์ดฟรีๆนะครับน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับน้องกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกครั้งนี้นะครับเนาะแจกของเยอะมากนะครับน้องๆแล้วก็พี่บอกเลยนะครับว่าจะมีการเซอร์ไพรส์แจกตัวละครเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องๆหรือว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับน้องกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกมีแน่นอนนะครับน้องๆมาแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับน้องๆพี่ขอแจกกิจกรรมหน่อยละกันหรือว่าแจกเพชรก่อนละกันนะครับน้องสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า200 บาทกับตัวละครเอหลอกอีก1ตัวนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าใครไม่อยากได้ตัวละครเอหลอกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับน้องๆเพราะว่าช่วงนี้นะครับเนาะตัวละครโคโน่นะครับน้องๆก็คือโดน nerf เยอะมากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแทบเรียกเลยว่าเล่นไม่ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องๆก็คือแจกของเยอะมากจริงๆนะครับน้องๆก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะตารางนะครับน้องๆได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับน้องๆก็คือวันที่3หาวันที่14นะครับเนาะจะมีโทเค็นให้เราเก็บนะครับน้องๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นโทเค็นตัวนี้หรือว่าตาตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็ของที่เราจะได้ฟรีๆในวันที่3หาวันที่14นะครับน้องๆจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ของฟรีที่เราจะได้นะครับเนาะก็เป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับน้องๆที่แบบว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับน้องๆพี่มีตัวอย่างมาให้ดูทุกอันเลยนะครับเนาะในนี้เลยครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็ต่อมานะครับน้องๆหรือว่าถัดมานะครับน้องๆก็คือในวันที่4นะครับน้องๆก็จะมีทางด้านของร่มโทรชนคนปล้นโลกนะครับเนาะมาแจกให้ฟรีๆนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องๆก็คือยังมีทางด้านของกระเป๋าสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะแล้วก็กระทะนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของเฟอร์รารี่ด้วยนะครับเนาะงั้นเราไปดูทางด้านของตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับน้องๆว่าอะไรจะอัปเดตเข้ามาบ้างกับกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องๆอันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆท่าทางตัวนี้เลยนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม9เพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับน้องๆ skin รถเฟอร์รารี่ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่า เราจะได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็คือเป็น skin รถเฟอร์รารี่สีทองแบบนี้นะครับน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะจะมีตรานะครับน้องก็คือเป็นตาโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องก็ตัวนี้นะครับเนาะเราได้ฟรีๆแน่นอนนะครับน้องสายฟรีนะครับเนาะมีเฮแน่นอนนะครับน้องแล้วก็กระเป๋าตัวนี้นะครับเนาะเราก็ได้ฟรีๆเหมือนกันนะครับน้องก็เป็นทางด้านของกระเป๋าตู้เซฟตัวนี้นะครับน้องที่แบบว่าทุกคนจะได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนั่นเองนะครับน้องแล้วก็อันต่อมานะครับน้องก็เป็นทางด้านของกล่องศพนั่นเองนะครับน้องก็คืออย่างที่เห็นเลยนะครับเนาะว่ากล่องศพตัวนี้นะครับน้องจะมาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์ตัวนี้นะครับเนาะที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องจะอัปเดตเข้ามาในกิจกรรมสุ่มนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมทรชนคนปล้นโลกนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมของสายเติมนั่นเองนะครับน้องแล้วก็นี่เลยนะครับน้องล่มตัวนี้นะครับเนาะที่สายฟรีจะได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับน้องแล้วก็สเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับเนาะหลายๆคนสงสัยนะครับว่าเป็นกองเงินอะไรนะครับน้องก็คือมันเป็นทางด้านของสเก็ตบอร์ดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆสามารถรับได้ยกเซิร์ฟนั่นเองครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับน้องว่าของฟรีที่จะมาแจกในกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับเนาะที่แบบว่าเพิ่งเปิดเซิร์ฟมานะครับน้องก็มีเยอะมากจริงๆนะครับน้องใครที่แบบว่าพลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับน้องก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็ถือว่ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับน้องก็คือจะมีทางด้านของเวกเตอร์นะครับเนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของโทรชนคนปล้นโลกนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของไอวอลตัวนี้นะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องดูเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมสุ่ม9เพชรเท่านั้นนะครับน้องกับกิจกรรมไอวอลตัวนี้นะครับน้องก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นตู้เซฟแบบนี้เลยนะครับน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็คงอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมไอวอลนั่นเองนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับน้องที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องก็แยกให้เรานะครับเนาะถึง5ชิ้นส่วนนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงนะครับน้องแล้วก็มีส่วนหัวส่วนหน้ากากเองนะครับน้องแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะชุดที่ทุกคนจะได้ฟรีๆนะครับน้องก็เป็นทางด้านของชุดผู้หญิงตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสวยโคตรๆเลยนะครับน้องก็จะได้ฟรีๆแน่นอน 100% นะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องแล้วก็ skin ปืนถัดไปของตู้นะครับน้องก็เป็น skin ปืนตัวนี้เลยนะครับน้องก็เป็นทางด้านของ MP5 นะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin ปืนถัดไปนั่นเองนะครับน้องก็สวยมากๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องก็รอได้เลยนะครับเนาะอีกไม่กี่วันก็อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับเนาะลอยรอบเลยนะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องถ้าถามว่าสวยแค่ไหนนะครับน้องก็คือถ้าเต็ม10นะครับเนาะพี่ให้9เลยนะครับน้องสำหรับเรื่องความสวยนั่นเองนะครับเนาะก็จับเป้าหมายเลยนะครับน้องก็สวยมากๆเลยนะครับน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้หรือว่าปืนตัวนี้นะครับน้องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเวลายิงก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก็ถือว่าเรื่องนิ่งเรื่องอะไรก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องนี่เลยนะครับเนาะก็ถือว่าได้อยู่นะครับน้องก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเพราะว่า ไอวอลไม่ใช่ไอวอลสิก็คือ skin ปืนตัวนี้นะครับน้องๆก็บวกอัตรานะครับเนาะแล้วก็มี damage ด้วยนะครับน้องๆแต่ลดแม่นยำนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่เลยนะครับน้องๆก็คือ rank ในโหมด 4 vs 4นะครับน้องๆได้รีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็รีครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าขึ้นแดงมันง่ายไปนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมี rank ตัวใหม่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของ rank Master นั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่แบบว่าขึ้นแดงได้ภายในวันเดียวนะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับเนาะ rank Master นะครับน้องๆจะสามารถขึ้นได้ทุกคนนะครับเนาะเมื่อเราขึ้น Master ได้แล้วนะครับน้องๆจะมีทางด้านของ Grandmaster นะครับเนาะถ้าใครเจ๋งถ้าใครเก่งนะครับน้องๆก็ขึ้น Grandmaster ไปได้เลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆแต่จะมี rank ตัวใหม่นะครับเนาะมาคั่นกลางไว้นะครับน้องๆก็เป็น rank Master นั่นเองนะครับน้องๆก็คือถัดจาก rank Heroic นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าใครที่เป็นสายไต่ rank นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีมันแน่นอนนะครับน้องๆสำหรับงานนี้นะครับเนาะเพราะว่าสายไต่ rank นะครับน้องๆจะมี rank ใหม่นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามันแน่นอน 100% นะครับน้องๆกับสายไต่ rank ครั้งนี้นะครับเนาะเพราะว่าครั้งนี้นะครับน้องๆก็คือในโหมด 4 vs 4นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆแล้วก็ในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับเนาะจะมีการไต่ rank ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของแผนที่ตัวใหม่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าแผนที่ตัวใหม่มีอะไรบ้างนะครับน้องๆก็กลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าคลิปเก่าพี่ทำไปแล้วนะครับน้องๆว่าแผนที่ใหม่มีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากรู้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็คือคลิปที่พี่นำมาวันนี้นะครับหรือว่าพี่จะมาบอกวันนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นของฟรีทั้งหมดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะจากกิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องๆก็คือมีของฟรีเยอะมากนะครับน้องๆใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับน้องๆว่าของฟรีนะครับมีเยอะมากจริงๆนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมโทรชนคนปล้นโลกนะครับน้องๆมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนรับของฟรีด้วยมารายงานกิจกรรมล่วงหน้าด้วยนะครับเนาะว่ามีอะไรมาแจกบ้างแล้วก็สามารถรับได้อะไรวันไหนนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมแต่ละอันนะครับเนาะสวยแค่ไหนนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็นำมาให้ดูทุกอันแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบกิจกรรมแนวนี้หรือว่าชอบที่รายงานของฟรีแบบนี้นะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับน้องๆคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับเนาะก่อนที่จะจากลากันไปนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามนะครับน้องๆก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับน้องๆเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆจามถึง 200,000 sub แล้วนะครับน้องๆหรือว่า 200,000 คนติดตามแล้วนะครับเนาะก็ฝากหน่อยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับน้องๆก็คือเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็ ฝากด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้แจ้งเตือนนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเนาะเพราะว่าใครที่กดกระดิ่งนะครับน้องๆมันจะแจ้งเตือนทุกคลิปที่พี่อัพลงไปนะครับเนาะก็จะได้รับของก่อนเพื่อนๆเขาเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย